สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิต และรูปอื่นๆนะคะ มาดูกันเลยในหน้าที่ เก้าสิบห้า นะคะ อันนี้เป็นแบบรูปนะคะ คำว่าแบบรูปก็คือมีแบบมา ให้เรานะคะ เป็นรูปต่างๆ แล้วก็มีคำว่าซ้ำก็คือ มันจะมาซ้ำกันนะคะ แต่ว่ากี่รูป จะซ้ำกันในแต่ละข้อก็ไม่เหมือนกันนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งก็บอกว่าวงรอบชุดที่ซ้ำในแบบรูป ให้วงรอบวงกลมรอบ ชุดที่ซ้ำ นักเรียนมาดูรูปแรกเป็นรูปห้าเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ต่อไปรูปที่สองเป็นรูปหกเหลี่ยมแบบนี้ รูปหนึ่งกับรูปสองซ้ำหรือยังคะ เหมือนกันไหม ไม่เหมือนยังไม่ซ้ำนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าแบบรูปที่หนึ่งกับแบบรูปที่สองยังไม่ซ้ำ ต่อไปมาดูรูปที่สาม ซ้ำไหมคะ เหมือนกับรูปไหนคะ รูปที่สาม อ่า เหมือนกับรูปแรก อ่า มาดูอีกรูปหนึ่ง รูปที่สี่ รูปที่สี่เหมือนกับรูปที่สอง แสดงว่าสามสี่เหมือนหนึ่งสอง แสดงว่าข้อนี้ซ้ำกี่รูปคะ อ่า ซ้ำสองรูป นักเรียนวงไปหมดเลยนะคะ อ่า นี่ก็ได้แบบรูปซ้ำสองรูป มาดูข้อที่สอง รูปเหมือนกันเลย แตกต่างกันที่ สีนะคะ อ่า รูปที่หนึ่งสีเขียว สีแดงยังไม่ซ้ำ ยังไม่ซ้ำสีเลย ต่อไปสีน้ำเงิน แล้วต่อไปมาสีเขียว อ่ะ เห็นสีเขียวมาซ้ำแล้วใช่ไหมคะ ดูรูปต่อไป แดง น้ำเงิน แสดงว่า เขียว แดง น้ำเงิน เขียว แดง น้ำเงิน ซ้ำกันกี่รูปคะ อ่า สามรูป นักเรียนวงเลยนะคะ อ่า ต่อไปข้อที่สาม อ่า นี้เป็นแบบรูปที่ไม่เหมือนกัน สี่เหลี่ยม ทรงสี่เหลี่ยม ดาว สามรูปนี้ยังไม่ซ้ำ พอมารูปที่สี่ เริ่มซ้ำแล้ว รูปที่ห้า ซ้ำ รูปที่หก ซ้ำ แสดงว่าซ้ำกี่รูปคะ อ่า สามรูป ข้อที่เหลือนักเรียนลองทำเองนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปเปิดไปที่หน้า เก้าสิบหก ให้กากบาททับรูปที่หายไป อันนี้เป็นแบบรูปเหมือนกันนะคะ แบบรูปเหมือนกัน อ่า นักเรียนดู วงกลม วงรี วงกลม วงรี วงกลม วงรี เป็นแบบรูปสองแบบใช่ไหมคะ วงกลม นักเรียนว่ารูปใดหายไปคะ อ่า วงรี นักเรียนกากบาทแบบนี้เลยนะคะ ข้ออื่นๆให้ทำเองนะคะ หน้านี้นักเรียนลองฝึกนะคะ ต่อไปหน้าสุดท้าย หน้า เก้าสิบเจ็ด แบบฝึกท้าทาย คำว่าท้าทายมันก็จะยากหน่อยนะคะ รูปนี้มีรูปหลายเหลี่ยมชนิดใดบ้าง นักเรียนเห็นรูปหลายเหลี่ยมอะไรบ้างคะ อ่า คุณครูเห็น หนึ่งรูปนี้ รูปเล็กนี้ คือรูปสามเหลี่ยม อ่า น้องเขียนลงไปเลยค่ะ เห็นรูปอะไรอีก อ่า ดูรูปนี้สิคะ รูปอะไรคะ สี่เหลี่ยม ใครเจอรูปอื่นบ้าง อ่า ดูรูปใหญ่ หนึ่งเหลี่ยม สองเหลี่ยม สามเหลี่ยม รูปใหญ่ก็สี่เหลี่ยม อ่า ถ้าครูลองจับรูปนี้ นักเรียนดูตามนะคะ หนึ่งเหลี่ยม สองเหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม และห้าเหลี่ยม นี่นะ รูปนี้นะ รูปที่ครูขีดนะ อ่า เป็นรูปห้าเหลี่ยม ได้ไหม ได้นะคะ เอ๊ะ ใครเห็นเป็นรูปอื่นอีกบ้าง ไม่น่าจะมีแล้วนะคะ อ่า ข้อนี้ ได้สามรูป เห็นไหมคะ นี่คือวิธีคิด อ่า รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม คิดได้หลายแบบนะคะ ถ้าใครหาได้มากกว่าของครู ลองดูนะคะว่ามีมากกว่าแบบนี้อีกไหม โอเค สำหรับวันนี้ จบกันแค่นี้นะคะ เจอกันอีกครั้งในคลิปต่อไปในบทต่อไปนะคะ เราจะขึ้นบทใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ